มันเปียกก็แสดงว่ามีลูก เจ้าของมันเลี้ยงเฝ้าคนออก
ครับ
พอมันรี่เข้ามาผมบอก เป็นสุขเป็นสุขนะอย่าได้มีเวรต่อกันเลยนะ เหลือเชื่อครับไอ้ที่มันแยกเขี้ยวมันค่อยๆหุบปากแล้วเดินถอยหลังผมยังจำได้ติดตามันเดินถอยหลังครับ โอ้ผมนึกถึงหลวงพ่อฤาษีลิงดำใช่เลยนี่คือเมตตา ถ้าเรามีจริงเราแผ่ให้เขาได้เขารับได้จริงนะ มันก็เลยไม่สร้างเวรสร้างกรรมกับเรา โอ้สุดยอดเลยครับ
ตรงนี้ท่านอย่าไปเลียนแบบนะครับ คือจะทำอย่างอาจารย์สนองได้มันต้องทำให้มีขึ้นในใจก่อนเป็นปกติแล้วจึงค่อยใช้
มันทำให้ดีขึ้นในใจ
ไม่ใช่กลับไปบ้านไปเจอหมาใครออกมาก็จงไปสุขไปสุข ไม่ได้นะครับไม่ได้จะเลียนแบบ
มันวัดได้เลยครับไอ้เมตตาเนี่ยพอเราให้อภัยไปให้อภัยไปเราต้องไม่โกรธ ถ้าอภัยได้แล้วต้องไม่โกรธพอไม่โกรธแล้วมันเป็นคนเย็นเป็นคนสงบเย็นถ้าทุกขณะตื่นเราทำได้อย่างนี้รับรองเลยในใจมีเมตตาสะสมตอนนี้ทำได้เป็นสุขเป็นสุขนะครับ ผีก็ไม่หลอกครับ เห็นไหมจ๊ะผีไม่หลอกคนมีเมตตา
ครับอยากเป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนหมดนะครับ
ครับ
มีใครจะถามทางไมโครโฟนอีกไหมครับ
เปลี่ยน
ครับเชิญนะครับ
ถ้าไม่มีก็ผมขอถามคำถามสุดท้ายแล้วกันเพราะว่าเที่ยงแล้วนะครับ คำถามนี้มีว่ามีตัวอย่างให้เห็นว่าพ่อแม่เนี่ยเป็นผู้ที่ดีมากๆแต่มีลูกเนี่ยเป็นคนเลวเป็นอันธพาลติดยาติดเหล้าสอนก็ไม่รับ อยากจะขอทราบว่าอันนี้เป็นสาเหตุอะไรจะแก้ไขอย่างไร
ครับอาจารย์สนองนะครับปัญหาหนักนี้อาจารย์สนองปัญหา
คือมันเป็นความผิดของพ่อของแม่ ก่อนจะมีลูกเนี่ยไม่ได้ตั้งไม่ได้รู้วิธีการที่มีลูกที่ดี คือมีตามยถากรรมตอนนี้ไอ้กรรมที่พ่อแม่ทำไว้มันมีทั้งกรรมดีกรรมชั่ว เช่นยกตัวอย่างเช่นไปสร้างศัตรูไว้ไปผูกเวรคนอื่นไว้เนี่ย ถ้าเมื่อใดมันเกิดมาเป็นลูกได้เจ้ากรรมนายเวรมันมาตามหนี้โดยเกิดเป็นลูกได้เนี่ย พ่อแม่จะ ได้รับความเดือดร้อน แต่ถ้าพ่อแม่ที่ดีนะฮะที่เขารู้นะว่าการจะมีลูกแล้วอยากได้ลูกที่ดีเนี่ยทำไมเราไม่เชื่อคนโบราณ ตอนตั้งเนื้อในตั้งท้องเนี่ยให้ทำบุญสุนทานให้ทำรักษาใจไว้อย่าเป็นคนโกรธ ทำไมไม่ทำอย่างนั้นนะเพราะว่าไอ้จิตเนี่ยนะ มันเลือกนะ การที่จะไปอยู่กับจิตใจเนี่ยมันต้องเข้ากันได้ อีกคนหนึ่งเย็นอีกคนหนึ่งร้อนมันจะเข้ากันได้นะครับมันเข้ากันไม่ได้เช่นเดียวกันกับคนที่มีศีลมีธรรมเนี่ยไอ้จิตที่มันทุศีลไร้ธรรมเนี่ยมันเข้าไม่ได้ ด้วยเหตุเนี่ยคนรู้ก็จึงบอกว่าก่อนจะมีลูกนะ รักษาศีลไว้ให้ดีถ้าศีลดีไอ้ลูกไม่ดีมันมาเกิดไม่ได้ครับ และเช่นเดียวกันถ้าจะให้มันมั่นคงสร้างที่ฐานขอให้ลูกดีมาเกิดลูกดีก็คือลูกที่มีสัมมาทิฏฐิมีความเห็นถูกลูกที่มีศีล และลูกที่มีธรรมถ้าทำได้อย่างนี้ลูกดีก็จะมาเกิด เนี่ยเพราะฉะนั้นต้องตั้งสเปค เหมือนกับหน่วยงานที่ท่านสร้างอาวุธเนี่ย ท่านต้องกำหนดสเปคใช่ไหมของที่จะเข้ามาสู่หน่วยงานใช่ไหม ถ้ากำหนดสเปคไอ้ของนอกสเปคที่ไม่ดีมันเข้าไม่ได้ใช่ไหมนั่นแหละครับแบบเดียวกันเลยเราต้องตั้งสเปค ขอเอาลูกเทวดามาเกิดนะ บางคนเอาแค่นั้น ครับแกก็มาเกิดจริงๆ อาจากประสบการณ์จริงของผมก็คือ มีคนก็แต่งงานมา9 ปีแล้วก็ไม่มีลูก เขาขับรถจากกรุงเทพขึ้นไปเชียงใหม่ไปหาผม เนี่ยทำไงถึงจะ มีลูก ผมบอกกับคุณปรึกษากันเองดิ หรือก็ไปถามหมอเขามีความรู้แต่ในฐานะที่เป็นเพื่อนผมก็บอกเอางี้ก็แล้วกันขึ้นไปดอยสุเทพ ไปไหว้พระธาตุดอยสุเทพและอธิษฐานขอลูกปรากฏว่าผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำเพราะเขาเป็น นักวิทยาศาสตร์ ปรากฏว่าเขาทำครับตามที่ผมแนะนำปีรุ่งขึ้นมีลูกครับ พอคลอดออกมาเขาก็ไอ้เขาเรียกตกฟากใช่ไหมจ๊ะไอ้วันเดือนปีเกิดเวลาเกิดเข้าไปหาพระองค์หนึ่งพระองค์นี้เป็น ตอนนี้มรณภาพไปแล้วเอ่ยชื่อได้เพราะไม่มีคนรบกวน หลวงปู่ธรรมชัย
อ๋อ
เอาไปหาหลวงปู่ธรรมชัยครับพอหลวงปู่ท่านเห็นวันเดือนปีเกิดปั๊บท่านบอกว่าเด็กคนเนี้ยเดิมทีเนี่ยเขาขายดอกไม้ที่ดอยสุเทพ แล้วเขาตายไปก็เกิดเป็นนางฟ้าอยู่ที่นั่น แล้วจอดในแถวให้สูงตรงพุ่มไม้พอจอดเสร็จแล้วก็ตกไปตรงมันอ่ะ วันใหม่ๆแรกๆหน้ามันยังบางนะไปกันลิบตาเลย ไปถ่ายหนักถ่ายเบานะแต่พอวันท้ายมันขี้เกียจเดินอ่ะมันนั่งตรงรถนั่นแหละพอลงเสร็จก็นั่งเอาร่มกันข้างหลัง ตอนนี้ไอ้ผมเนี่ยจะทำบ้าง ปรากฏว่า เครื่องมือมันดีเกินไปเอ้าแกยืนอยู่ที่ต้นไม้แกดูเรา เลยทำไม่ได้
ครับครับ เทวดา
ตาเทวดา
เทวดามายืนดู
ไอ้เราจะถ่ายเบามันก็ทำไม่ได้เข้าใจไหม ทั้งวันนั้นเลยต้องกลั้นจนโอ้โหปวดทรมานแทบตาย
ครับ
เนี่ยเพราะว่ามันมีจริงนะ แต่ต้องเข้าฌานให้ได้ ออกจากฌานปั๊บตาทิพย์มีจริงนั่นเป็นอีกวิธีหนึ่ง ซึ่งศาสนาพุทธเนี่ยสามารถจะเข้าได้ อีกวิธีหนึ่งก็คือว่า ไปฟังคนที่เขามีประสบการณ์ตายแล้วฟื้น เอ๊ะเขาพูดมันจริงหรือไม่จริงมันก็ยังไม่แน่ถูกไหมฮะ แต่วิธีสุดท้ายก็คือลองตายดูหรือไม่งั้นก็ปล่อยให้มันแก่ตายไอ้ปล่อยแก่ตายมันช้าถ้าจะเร็วๆนะครับไปก้อนตัวเดียวครับ
เจอเลยใช่ไหม
เห็นเลยครับ <laughs> ว่าตายแล้วก็ไปเกิดใหม่หรือเปล่าเห็นเลย
ทีนี้มันอย่างนี้
อันนี้ไม่แนะนำนะอะไร <laughs> ไม่แนะนำ
คืออย่างนี้ฮะอาจารย์ตัวเชื่อมโยงนะฮะ เราเกิดเป็นอะไรเนี่ย ที่ว่าตามหลักวิชาได้นะอาจารย์นะ
ครับ
คือชาตินี้ยังคือทุกถ้าเอาความเป็นจริงแล้วทุกเราเนี่ยทุกคนเนี่ย ไม่ใช่ทุกเราท่านทุกคนเนี่ยนะทั้งผมด้วยเนี่ยเราผ่านกระบวนการการเกิดการตายมาแล้ว แต่ว่าเราจำไม่ได้ นะครับจำไม่ได้เท่านั้นเอง ทำไมถึงจำไม่ได้ เรามาเกิดใหม่เนี่ยอยู่ในท้องแม่กี่เดือนนะ10 เดือนนะไม่ใช่9 เดือนแบบที่หมอพูด10 เดือน นี่นับตามพุทธศาสนา ทีนี้ชีวิตใหม่10 เดือนเนี่ยมันรับใหม่ตลอดเลย ในท้องแม่ รับความสัมผัสของแม่รับอะไรต่างอารมณ์ใหม่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นมันก็เลยทับถมของเก่าไว้จนกระทั่งลืม พอคลอดออกมาแล้วกว่าระบบประสาทจะสมบูรณ์ มันก็รับของใหม่อยู่ตลอดเวลารับเสียงของแม่รับเสียงกล่อมของพ่ออะไรต่างพวกนี้ รับสัมผัสของพ่อของแม่ของพี่ของน้อง เพราะนั้นเราฝังลึกลงไปจนกระทั่งลืมของเก่า นะ เลยจำอดีตชาติของตัวเองไม่ได้ แต่ความจริงตรงนี้ผ่านที่อาจารย์สนองพูดเมื่อสักครู่ที่บอกว่าท่านไปนั่งกรรมฐานที่วัดมหาธาตุแล้วย้อนไปเห็นอดีตนะ คือมันต้องผ่านจากการ เราเรียกสติกลับมาใหม่ให้ชัดเจน แล้วก็จะได้นะครับเห็นได้ของตัวเองเห็นชัดในอดีตชาติ ทีนี้คนเราก่อนตายมันเป็นอย่างนี้ครับ มันจะมีนิมิตมาปรากฏนะอาจารย์นะ นิมิตสามอย่างใดอย่างหนึ่งมาปรากฏนะ สิ่งที่เป็นนิมิตก็คือกรรมที่การกระทำของเราต่างๆที่ทำไว้มาปรากฏที่เห็น ถ้าดีตัวนั้นแหละครับก็จะส่งไปชีวิตหลังตายที่ดีไปสวรรค์ถ้าไม่ดีก็ลงนรก เพราะฉะนั้นตรงนี้ เช่นสมมติถ้าเธอไปช่วยใคร นะไปช่วยสังคมช่วยประเทศชาติยังไงเก็บเป็นความภาคภูมิใจเป็นกุศลไว้ในจิตเนี่ย แล้วพอก่อนจะตายปั๊บระลึกถึงความดีอันนี้ภาพของการตอนนั้นมันเห็นปรากฏขึ้นชัดเจนเนี่ย และจะมีผลต่อร่างกายตอนใกล้ตายก็คือสงบ พอตายจิตขณะนั้นไปเนี่ยพอท่านไปเกิดใหม่ก็จะไปเกิดชีวิตหลังตายที่ดี แม้กระทั่งป่วยนะถ้าหากว่ามีภาพนิมิตไม่ดีมาปรากฏให้เห็นเกิดใหม่หลังตายมันก็ไม่ดี เพราะฉะนั้นที่อาจารย์สนองพูดให้สะสมสิ่งที่ดีที่ดีไว้เนี่ย มีความจำเป็นตรงนี้ครับ กรรมแล้วก็เครื่องมือที่ใช้ในการทำกรรม รวมทั้งคติทางไปนะเพราะฉะนั้นสังเกตดูนะครับถ้าท่านอยากทดลองนะ ตอนนี้ถ้าเกิดมีเพื่อนคนไหนสักคนป่วยหนัก นะถึงขั้นโคม่าเนี่ยถ้าลองไปอยู่ใกล้ๆถ้าเพื่อนคนนี้คร่ำครวญร้องไห้โดยไม่รู้สึกตัว ทุรนทุราย และจิตดับในขณะนั้นก็แปลบอกได้เลยครับว่าไปไม่ดีแน่นอนต้องรีบกรวดน้ำ ให้มากทีเดียวนะครับเพื่อให้พลังจิตเขาเป็นกุศล
ที่อาจารย์
ครับ
ขอเสริมอาจารย์นิดเดียว
ครับ
ข้างบ้านผมเนี่ยนะมันมีคนผู้ชายนะอายุมากนะ
ครับ
ตอนใกล้จะตายเนี่ยแกนอนบนที่นอนไม่ได้
ครับ
แกต้องไปนอนในเล้าไก่ แล้วก็เวลา จะกินข้าวเนี่ยนะลูกหลานเอาใส่จานกินไม่ได้
ครับ
ต้องโปรยแล้วถึงจะเอาปาก